งานทดสอบกำลังรับน้ำหนักของพื้นอาคารนะครับ อาคารนี้ลูกค้าติดต่อมาเนื่องจากเมื่อเทพื้น post tension แล้ว ปรากฏว่าพื้นโพสเนี่ยมีรอยร้าวอยู่ใต้ท้องพื้นนะครับ เป็นเส้นแนวยาวเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยสงสัยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร รอยร้าวนี้ปกติหรือไม่ปกติ จึงติดต่อทางบริษัทให้เข้ามาดำเนินการตรวจสอบการรับหนัก โหลดเทส หรือเรียกว่า floor load test นะครับ ตามมาตรฐาน เอ ซี ไอ สามหนึ่งแปด เก้าสิบห้า นะครับ การทดสอบ โหลดเทส เนี่ยเป็นการทดสอบ โหลดเทส จริงๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำการติดตั้ง dial gauge นะครับ ไว้ที่ตามจุดต่างๆ กลางคานหรือท้องพื้นตามที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วทำการ set zero นะครับ dial gauge เนี่ยก็ต้องมีความแม่นยำมากนะครับ มีความละเอียดถึง
ไปฝั่งนู้น
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรเลยนะครับ เพื่อจะเอาไว้ในการบันทึกและจดค่าว่าค่าการแอ่นตัวที่เกิดขึ้นจากการลอง
ใช่
test น้ำหนักแล้วเนี่ยเกินกว่าค่ากำหนดหรือไม่นะครับ การ test น้ำหนักเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น step นะครับ สมมุติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ test step แรกก็คือเพิ่มน้ำหนักทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นทิ้งไว้ครบ ยี่สิบสี่ วันนะครับ เอ้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ทำการปลดน้ำหนักออกนะครับ แต่การปลดน้ำมันน้ำหนักออกเนี่ยเราจะปลดน้ำหนักครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราใช้น้ำเป็นการเป็นตัวน้ำหนักในการทดสอบนะครับ ขั้นตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่สองนะครับ step สองก็คือเพิ่มน้ำหนัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากเราเพิ่มน้ำหนัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ เราก็ทำทำการจดค่า dial gauge นะครับ ว่ามีการแอ่นตัวเกินกว่าที่กำหนดไหมนะครับ ถ้าการแอ่นตัวเกินกว่ากำหนดก็ถือว่า fail เลย เพราะว่าพื้นรับน้ำหนักไม่ได้เลย ต้องทำการหยุดการทดสอบและระบายน้ำทิ้งเลยนะครับ สนใจงานบริการ ตรวจสอบโครงสร้าง ทดสอบพื้น ทดสอบโครงสร้างนะครับ
หรือจะปีนเองก็ได้นะ
สามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยนะครับ ทางบริษัทมีความเชี่ยวชาญและชำนาญมาก
ศูนย์จุดสี่แปด โอเค